สวัสดีครับนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูอภิชา นิลวัฒน์คุณครูได้รับมอบหมายให้มานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ต่อจากเรื่องที่แล้วสำหรับบทนี้คือบทที่3ลำดับและอนุกรมส่วนนี้เป็นส่วนสุดท้ายของบทแล้วครับมันคือเรื่องการประยุกต์ของลำดับและอนุกรมวันนี้ตอนที่32เราจะพูดถึงเรื่องแรกก็คือเรื่องดอกเบี้ยทบต้นครับนักเรียนพอจะทราบอยู่แล้วครับว่าดอกเบี้ยในการคิดดอกเบี้ยนั้นมีวิธีการคิดได้หลายวิธี ในที่นี้เราสามารถคิดในลักษณะไม่ทบต้นหรือทบต้นหรือทบต้นเป็นปีเป็นเดือนขึ้นอยู่กับว่าทางธนาคารได้ให้ดอกเบี้ยเราอย่างไรดังนั้นสำหรับตอนนี้เราจะทบทวนกลับไปยังการคิดดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้นและทบต้นเพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาและเราจะพูดถึงการคิดดอกเบี้ยทบต้นที่ละเอียดลงไปกว่าที่นักเรียนได้เรียนในบทที่1จากเลขยกกำลังครับเรามาดูครับฝากเงิน 10,000 บาทกับสหกรณ์ที่ให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปีจงหาจำนวนเงินที่ได้รับเมื่อสิ้นปีที่5ถ้าสหกรณ์คิดดอกเบี้ยให้ครั้งสุดท้ายครั้งเดียวเมื่ออ่านจากสถานการณ์เราทราบครับว่าการจะคิดดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวหมายความว่าไม่มีการนำดอกเบี้ยที่ได้ในแต่ละช่วงปีมาคิดซ้ำดังนั้นเมื่อโจทย์ให้สถานการณ์มาลักษณะนี้จึงมีความหมายว่าเราจะคิดเพียงแค่ครั้งเดียวหรือไม่ทบต้นนั่นเองครับเรามาดูทีละตัวนะครับสหกรณ์เนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย 2% 2% ก็คือ2ส่วนร้อยปีหนึ่งได้2ส่วนร้อยดังนั้นจำนวนเงินที่ได้รับก็คือจำนวนเงินต้นที่นักเรียนฝากไป 10,000 บาทบวกกับ 10,000 คูณ2ส่วนร้อยคูณ5 10,000 คือต้นครับ2ส่วนร้อยคือดอกเบี้ย5คือจำนวนปีดังนั้นเมื่อคำนวณแล้วก็จะได้ดังที่เห็นนะครับก็คือ 11,000 บาทลักษณะนี้เราจะคิดดอกเบี้ยแบบครั้งเดียวหรือดอกเบี้ยไม่ทบต้นการคิดดอกเบี้ยส่วนนี้เอาต้นเงินคูณกับอัตราดอกเบี้ยคูณกับจำนวนปีซึ่งปกติแล้วทางธนาคารทั่วไปจะไม่ได้มีการคิดดอกเบี้ยในลักษณะนี้ครับทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากโจทย์ให้กลายเป็นสูตรเพื่อเก็บไว้ใช้งานครูจะลองเปลี่ยนนะครับโดยเอาตัวแปรไปแทนค่าตัวเลขที่อยู่ในโจทย์นักเรียนดูคำถามที่ข้อ2นะครับสถานการณ์ที่2จะเหมือนกับสถานการณ์ที่1แต่ครูจะนำเอาตัวแปรเข้าไปแทนที่ตัวเลขที่เราได้คำนวณไปเมื่อสักครู่ก่อนอื่นเงินที่ฝาก 10,000 บาทครูจะแทนด้วยตัวแปร p อัตราดอกเบี้ย 2% ครูจะแทนด้วยตัว i และจำนวนปีครูจะแทนด้วย n ดังนั้นจำนวนเงินที่ได้รับก็จะเท่ากับ p บวกกับ p คูณ i ส่วนร้อยคูณกับ n ดังที่อยู่บนสไลด์นะครับทีนี้ถ้าครูต้องการจะทำให้ตัวแปรนั้นดูสะดวกและสะอาดมากขึ้นเราจะเปลี่ยนตัวแปร i เป็นตัวแปร r ครับโดยที่ r เท่ากับ i ส่วนร้อยสูตรที่นักเรียนจะได้ก็จะกลายเป็น p บวกกับ P คูณ R คูณ N ในที่นี้เราสามารถใช้กฎการแจกแจงดึงค่า P ออกมากลายเป็น P คูณอยู่กับ 1 บวก R คูณ N ก็คือการดึง P 2 ตัวนี้ออกมาอยู่ด้านหน้าใช้กฎการกระจายนะครับ ไปดูสถานการณ์ที่3นะครับสถานการณ์ที่ 3 คุณครูฝากเงินเท่าเดิมครับ 10,000 บาท ให้กับสหกรณ์ที่ให้ดอกเบี้ยเท่าเดิมเช่นกันคือ 2% ต่อปี โจทย์ให้หาจำนวนเงินที่ได้รับเมื่อสิ้นปีที่ 5 แต่สหกรณ์งานนี้คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปี เมื่อคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกปี เราจะต้องคำนวณแตกต่างจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับ เราไปดูทีละประเด็นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยสหกรณ์ให้ดอกเบี้ยเราเนี่ยปีละ 2% ก็คือ2ส่วนร้อยในที่นี้ครูจะเขียน 0.02 เพื่อสะดวกนะครับ สิ้นปีที่1เนี่ยจะมีเงินอยู่ 10,000 บวกกับ 10,000 คูณ 0.02 10,000 คือต้นเงินบวกกับต้นเงินคูณกับดอกเบี้ยในปีแรกก็คือ 0.02 คุณครูดึงเอา 10,000 ออกมาครับ ใช้กฎการกระจายเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ก็จะได้ว่า 10,000 คูณกับ1บวก 0.02 กลายเป็น 10,000 คูณกับ 1.02 ยอดนี้เป็นยอดสำหรับต้นเงินของปีที่ 2 เมื่อขึ้นปีที่ 2 ผ่านไปครบ 1 ปี สิ้นปีที่ 2 คุณครูจะต้องมีเงินต้นเงิน 10,000 คูณกับ 1.02 บวกกับ 10,000 คูณ 1.02 ซึ่งเป็นต้นเงินของปีที่ 2 คูณกับ 0.02 0.02 ก็คือดอกเบี้ยครับ ดอกเบี้ยของปีที่ 2 เราใช้หลักการเดียวกันก็คือการเอาจำนวน 10,000 คูณกับ 1.02 นี้ออกมาอยู่ข้างนอกใช้กฎการกระจายนะครับ ดึงเอา 2 ตัวนี้ออกมา แล้วก็จะเหลือเพียงแค่ 1 บวกกับ 0.02 ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย เราก็จะได้ 10,000 คูณกับ 1.02 และก็คูณกับ 1.02 เขียนในรูปเลขยกกำลังได้ว่า 10,000 คูณ 1.02 ยกกำลัง 2 และจำนวนเงินนี้ก็จะกลายเป็นต้นเงินของปีที่ 3 นักเรียนสังเกตไหมครับว่าจำนวนต้นเงินของปีที่ 2 กับจำนวนต้นเงินของปีที่ 3 มีความสัมพันธ์กัน ก็คือการเอา 1.02 ไปคูณขึ้นนั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณครูสรุปได้ว่าในสิ้นปีที่ 2 ครูมีเงิน 10,000 คูณ 1.02 ยกกำลัง 2 ในสิ้นปีที่ 3 ก็จะมีเงิน 10,000 คูณกับ 1.02 ยกกำลัง 3 ในสิ้นปีที่ 4 ก็ 10,000 คูณ 1.02 ยกกำลัง 4 และสิ้นปีที่ 5 จะมีเงิน 10,000 คูณกับ 1.02 ยกกำลัง 5 จะมีค่าประมาณ 11,040 บาท 81 สตางค์เมื่อเราทราบแล้วครับว่าจากสถานการณ์แบบดอกเบี้ยทบต้น เราก็จะสามารถสร้างสูตรเพื่อจะใช้ในการแก้ปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้ได้อย่างนี้ครับในสถานการณ์ที่ 4 จะคล้ายกับสถานการณ์ที่ 3 ลักษณะเดียวกันเราจะเปลี่ยนจำนวนที่มีอยู่ให้กลายเป็นตัวแปรครับฝากเงิน 10,000 ครูจะเปลี่ยน 10,000 ให้กลายเป็น P อัตราดอกเบี้ย 2% เปลี่ยนเป็น I และแน่นอนครับเราจะใช้ตัวแปร R ช่วยในที่นี้โดย R มีค่าเท่ากับ I ส่วนร้อยนักเรียนจะสังเกตว่าตัวเลขที่นำไปคูณจะมีค่าเท่ากับ 1 บวกกับค่า r ที่นักเรียนมีก็คือ1บวก r แทนลงไปในที่นี้ถ้าเราต้องการทราบดอกเบี้ยเมื่อสิ้นปีที่ 5 เราก็คือเอา p คูณกับ1บวก r ยกกำลัง 5 แต่ถ้านักเรียนต้องการทราบในปีใดๆเราก็จะเปลี่ยนค่าเลข 5 นี้ให้กลายเป็น n และก็จะได้สิ้นปีที่ n มีเงิน p คูณกับ1บวก r ยกกำลัง n ครับสำหรับสูตรนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วในบทที่ 1 เรื่องเลขยกกำลังเราจะไปต่อที่สถานการณ์ต่อไปนะครับสถานการณ์ที่ 5 ครับฝากเงิน 10,000 บาทให้กับสหกรณ์ดอกเบี้ยเนี่ย 2% เท่าเดิมจำนวนเงินที่ได้รับก็หาเหมือนเดิมคือสิ้นปีที่ 5 แต่สหกรณ์คราวนี้คิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 6 เดือนแปลว่าเราไม่ได้ใช้ดอกเบี้ยแบบรายปีแต่จะคิดทุกๆ 6 เดือนสถานการณ์นี้จะต้องเปลี่ยนจากเดิมสหกรณ์เนี่ยให้ดอกเบี้ย 2% ก็จริงแต่เราจะต้องคิดดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งดังนั้นต้องแบ่งดอกเบี้ยออกมาเป็น 2 ส่วนจาก 0.02 หารด้วย 2 กลายเป็นอัตราดอกเบี้ยต่องวดหรือต่อ 6 เดือนในที่นี้เท่ากับ 0.01 และแน่นอนครับเมื่อมีการคิดดอกเบี้ยเป็นงวดละ 6 เดือน 5 ปีแปลว่านักเรียนจะต้องคิดดอกเบี้ยทั้งหมด 10 งวดก็คือ 5 ปีคูณกับ 2 ดังนั้นในสิ้นงวดที่ 1 นักเรียนก็จะมีเงิน 10,000 คูณกับ 1.01 ในสิ้นงวดที่ 2 นักเรียนก็จะมีเงิน 10,000 คูณกับ 1.01 ยกกำลัง 2 สิ้นงวดที่ 3 มีเงิน 10,000 คูณกับ 1.01 ยกกำลัง 3 และสิ้นงวดที่ 10 ตามที่โจทย์ต้องการก็จะมีเงินเท่ากับ 10,000 คูณกับ 1.01 ยกกำลัง 10 ซึ่งมีค่าประมาณ 11,046 บาท 22 สตางค์จากสถานการณ์ข้างต้นครับเราจะสร้างเป็นสูตรเพื่อใช้งานในโอกาสต่อไปโดยการเปลี่ยนตัวแปรเช่นเดิมครับสถานการณ์นี้เราจะเปลี่ยนค่า 10,000 เป็น p เปลี่ยนดอกเบี้ยจาก 2% เป็น i และแน่นอนครับเปลี่ยนมันเป็นตัวแปร r เพื่อความสะดวกในการคำนวณทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกมาครับมันคือค่า k ค่า k คือค่าครั้งต่อปีในการคำนวณครับในที่นี้เราคำนวณดอกเบี้ยทุก 6 เดือนดังนั้นจะคำนวณทั้งหมด 2 ครั้งต่อปีค่า k จึงมีค่าเท่ากับ 2 และสำหรับโจทย์ข้อนี้ค่า k จะนำไปหารอัตราดอกเบี้ยทั้งปีกลายเป็น r ส่วน k r ส่วน k จากโจทย์ข้อนี้ก็คือ 0.01 นักเรียนสังเกตครับ 0.01 เมื่อนำไปใช้ในโจทย์จะต้องเอาไปบวกกับ 1 ซึ่งอยู่ในวงเล็บดังนั้นค่าที่จะนำไปคูณจะกลายเป็น 1 บวกกับ r ส่วน k และถ้าเราต้องการที่จะคำนวณเมื่อสิ้นปีที่ 5 เราจะได้ค่าเท่ากับ p คูณกับ 1 บวก r ส่วน k ยกกำลัง 10 แต่ถ้านักเรียนต้องการทราบในปีใดๆเราจะเปลี่ยนค่าตัวเลข 5 ให้กลายเป็น n ดังนั้น n ตัวนี้เมื่อนำไปหาจำนวนงวดทั้งหมดจะต้องเอาไปคูณกับ k กลายเป็น kn ดังนั้นสิ้นงวดที่ kn จะมีเงินเท่ากับ p คูณกับ 1 บวก r ส่วน k ยกกำลัง kn ดังที่อยู่ในสไลด์ครับเราได้เรียนมาทั้ง 2 รูปแบบนะครับก็คือ ทั้งดอกเบี้ยไม่ทบต้นและดอกเบี้ยทบต้น คุณครูจะขออนุญาตสรุปนะครับสูตรเพื่อนำไปใช้งาน สรุปสูตรนะครับ ถ้าเริ่มฝากด้วยเงินต้น P บาทได้รับอัตราดอกเบี้ย I เปอร์เซ็นต์ต่อปี เมื่อฝากเงินครบ N ปีกำหนดให้ R เท่ากับ I ส่วนร้อยในกรณีที่ดอกเบี้ยไม่ทบต้นจะได้เงินรวมเท่ากับ P คูณกับ 1 บวกกับ R คูณ N แต่ถ้านักเรียนคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น K ครั้งต่อปี นักเรียนจะได้เงินรวม P คูณกับ 1 บวก R ส่วน K ทั้งหมดยกกำลัง Kn ในกรณีที่นักเรียนคิดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1 ครั้งต่อปีในการทบต้น เราก็แทนค่า K เป็น 1 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้จะครอบคลุมทั้งกรณีคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละครั้ง และปีละหลายหลายครั้งครับ เรามาดูตัวอย่างประกอบนะครับ ข้อ 7 ครับ ฝากเงิน 10,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่ง ให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละครั้ง ข้อใดคือเงินรวมเมื่อฝากเงินครบ 10 ปีพออ่านโจทย์แล้วนักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนครับว่าโจทย์ข้อนี้เขาคิดดอกเบี้ยแบบอะไร ดูจากโจทย์เราทราบครับว่าคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ทบต้นดังนั้นต้องใช้สูตรดอกเบี้ยทบต้น สูตรดอกเบี้ยทบต้นก็คือ S ในที่นี้คือเงินรวมที่นักเรียนจะได้หลังจากที่เราฝากเงินครบตามสิ่งที่โจทย์กำหนด จะมีค่าเท่ากับ P คูณกับ 1 บวกกับ R ส่วน K ยกกำลัง Kn จากโจทย์ครับ โจทย์ได้กำหนดค่า P ก็คือ 10,000 ค่า I ก็คือ 3% แล้วก็กำหนดค่า K มาว่าให้ทบต้นปีละ 1 ครั้ง หรือ K เท่ากับ 1 แล้วก็ให้ค่า N ก็คือ 10 ปีมา สรุปนะครับ เรามีค่า P 10,000 ค่า R ก็คือค่า I หารด้วย 100 กลายเป็น 0.03 K เป็น 1 และ N เป็น 10 เมื่อนำเข้าไปอยู่ในสูตร S จะมีค่าเท่ากับ 10,000 คูณกับ 1 บวกกับ 0.03 หารด้วย 1 ยกกำลัง 1 คูณ 10 ดูจากโจทย์แล้วจะตรงกับตัวเลือกที่ 2 ครับ ก็คือ 10,000 คูณกับ 1.03 ยกกำลัง 10 ไปดูสถานการณ์ต่อไปครับ ฝากเงิน 10,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งที่ให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ โดยคิดดอกเบี้ยเมื่อถอนเงิน ข้อใดคือเงินรวมเมื่อฝากเงินครบ 10 ปี เมื่อเราคำนวณดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นดอกเบี้ยที่เราคำนวณนี้จะเป็นดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้น เมื่อไม่ทบต้นนักเรียนต้องใช้สูตรอะไรครับ นักเรียนจะต้องใช้สูตร S เท่ากับ P คูณกับ 1 บวกกับ R คูณ N ในที่นี้ค่า P คือ 10,000 ค่า R ได้จากค่า I ที่โจทย์ให้คือ 3 และค่า N คือ 10 ปี เมื่อแทนค่าลงไปในสูตรครับ เราจะได้ว่า S เท่ากับ 10,000 คูณกับ 1 บวกกับ 0.03 คูณ 10 ในที่นี้ก็คือ 10,000 คูณกับ 1.3 ตอบข้อ 1 ครับ ไปดูสถานการณ์ข้อที่ 9 ครับ ข้อ 9 ฝากเงินเท่าเดิมครับ 10,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งที่ให้ดอกเบี้ย 3% ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน ข้อใดคือเงินรวมเมื่อฝากเงินครบ 10 ปี โจทย์ข้อนี้คิดดอกเบี้ยแบบทบต้นหรือไม่ทบต้นครับ เราคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น ทีนี้การคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น เป็นการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุก 3 เดือน เราจะลองดูนะครับว่านักเรียนจะแทนค่าตามสูตรได้ถูกต้องหรือเปล่า สูตรที่นักเรียนจะต้องใช้ก็คือสูตรดอกเบี้ยทบต้นก็คือ S เท่ากับ P คูณกับ 1 บวกกับ R ส่วน K ยกกำลัง Kn โจทย์กำหนดค่า P เท่ากับ 10,000 บาท ค่า I เท่ากับ 3% ดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน ตัวนี้จะให้ค่า K นักเรียนครับ และข้อใดคือเงินรวม เงินรวมในที่นี้หมายถึงครบ 10 ปีก็คือค่า N เราจะได้ค่าตัวแปรทั้ง 4 ตัวออกมาครับ P คือ 10,000 R คือ 0.03 คือค่า I หารด้วย 100 K ในที่นี้เป็น 4 ครับ ด้วยว่าเราคิดดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน ดังนั้น 1 ปีมี 12 เดือน 12 หารด้วย 3 จึงคิดดอกเบี้ยทั้งหมด 4 ครั้ง ค่า n ก็คือจำนวนปีที่คำนวณก็คือ 10 ปี เมื่อแทนค่าลงไปในสูตรครับ จะได้ว่า s เท่ากับ 10,000 คูณกับ 1 บวกกับ 0.03 หารด้วย 4 ทั้งหมดยกกำลังด้วย 4 คูณ 10 จึงตรงกับตัวเลือกที่ 4 ครับ สำหรับสถานการณ์ที่ 10 ครับ สถานการณ์ที่ 10 จะเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างจากข้อที่นักเรียนได้คำนวณมาตั้งแต่ต้น สถานการณ์ที่ 10 นั้น เราฝากเงิน 10,000 บาทให้กับธนาคารแห่งหนึ่ง โดยธนาคารคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุก 3 เดือน เมื่อสิ้นปีที่ 3 ธนาคารแจ้งว่ามีเงินในบัญชีอยู่ 10,000 กับอีก 938 บาท โจทย์ถามว่าข้อใดคืออัตราดอกเบี้ยต่อปีที่ธนาคารกำหนด เห็นไหมครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นั้น นักเรียนไม่ได้ค่าอัตราดอกเบี้ย นักเรียนต้องหาอัตราดอกเบี้ย แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาจะเป็นค่าอื่น ๆ ที่นำมาใช้ในการแทนค่าลงไปในสูตรสำหรับข้อนี้เราจะใช้สูตรดอกเบี้ยทบต้นก็คือ S เท่ากับ P คูณกับ 1 บวกกับ R ส่วน K ทั้งหมดยกกำลัง Kn สิ่งที่โจทย์ให้มาจะมีค่า P 10,000 บาท ดอกเบี้ยทบต้นทุก 3 เดือน อันนี้คือค่า K เท่ากับ 4 สิ้นปีที่ 3 3 คือค่า N ธนาคารแจ้งว่ามีเงินในบัญชีนี่คือปลายของเงินคือค่า S เราจะแทนค่าทั้ง 4 ตัวแปรนี้ลงไปในสมการ เราก็จะได้ว่า 10,000 กับอีก 938 เท่ากับ 10,000 คูณกับ 1 บวกกับ r ส่วน 4 ยกกำลัง 4 คูณ 3 ครับ เราใช้วิธีการแก้สมการเพื่อหาคำตอบของข้อนี้ เราเอา 10,000 ไปหาร 1938 ใส่รากที่ 12 ทั้งสองข้าง ย้าย 1 ไปลบ เอา 4 ขึ้นไปคูณ ดังนั้นนักเรียนจะได้ค่า r จะมีค่าเท่ากับ 4 เท่าของรากที่ 12 ของ 1.0938 ลบ 1 ครับ แน่นอนครับว่าตัวเลขนี้จะค่อนข้างคำนวณยาก ดังนั้นสำหรับในบทนี้เรา มักจะให้นักเรียนติดเป็นตัวแปรเอาไว้หรือถ้านักเรียนต้องการจะหาคำตอบนักเรียนสามารถใช้เครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขช่วยในการคำนวณได้ครับเป็นยังไงบ้างครับดอกเบี้ยทบต้นที่เราได้เรียนมานั้นจะมีทั้งหมด2รูปแบบก็คือทบต้นในกรณีทั้งปีปีละครั้งจะใช้สูตรเดียวกันกับสูตรที่นักเรียนได้เรียนมาจากบทที่1ก็คือเรื่องเลขยกกำลังแต่นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมในบทนี้อีก1สูตรก็คือสูตรที่นักเรียนจะใช้ทบต้นมากกว่า1ครั้งต่อปีหวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเนื้อหาที่เราได้เรียนในครั้งนี้นะครับโดยนักเรียนจะสามารถใช้สูตรตามที่คุณครูได้สอนไปทั้งที่คุณครูได้ทบทวนให้และสูตรที่เพิ่งได้เรียนในวันนี้ในการทำโจทย์ที่คุณครูได้กำหนดขึ้นนะครับสำหรับแบบฝึกหัดทั้ง2ข้อนั้นนักเรียนจะต้องใช้สูตรตามที่นักเรียนได้เรียนมาและจะต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าในแต่ละข้อนั้นจะต้องใช้สูตรอะไรและอย่าลืมครับค่า k จะเป็นค่าที่นักเรียนจะต้องคำนวณอย่างไรด้วยสำหรับโจทย์ในข้อ2นั้นนักเรียนจะต้องใช้การคำนวณโดยใช้ตัวอย่างตามที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้แต่โจทย์ทั้ง2ข้อนั้นจะใช้ตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนักเรียนสามารถใช้เครื่องคิดเลขเครื่องช่วยคำนวณหรือว่าคอมพิวเตอร์ในการหาคำตอบประกอบและสำหรับโจทย์ทั้ง2ข้อนั้นคุณครูจะให้เฉลยไว้เป็นแนวทางในการตอบโดยที่นักเรียนจะต้องคำนวณจากสูตรและตรวจสอบกันว่าคำตอบที่ได้ตรงกับที่คุณครูได้ให้ต่อจากนี้หรือไม่นักเรียนต้องทำก่อนนะครับถึงจะมาดูเฉลยตรงนี้หวังว่านักเรียนจะเข้าใจจากตอนดอกเบี้ยทบต้นและสามารถนำไปใช้ต่อยอดในการคำนวณต่อไปได้ขอบคุณครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน